อันนี้ฝั่งด้านหน้านะครับด้านหน้านี้จะมองไม่เห็นต้นเพลิง เพราะว่าต้นเพลิงอยู่ด้านหลังแต่มันจะลุกลามมาด้านหน้าได้นะครับ อันนี้บ้านผมนะครับ มีฟ้าสีเหลืองนี่แหละ นี่คือต้นเพลิง ห่างกันนิดเดียวเอง เมื่อกี้มีเสียงระเบิดออกมาด้วยน่าจะเป็นพวกประทัด